เรามาอยู่กับ หนึ่งห้าเก้าเก้า จริงๆ มันคือ deck ของไอ้ Number ที่เป็นตัวเนี้ย แต่ว่าเหมือน <laughs> คนทำภาษาไทยน่าจะทำผิดนะ กลายเป็นบูอายเฉยเลย โอเค ก็มาให้ดูว่าข้างในให้อะไร ก็แน่นอน rank แปด ร้อยเจ็ดเนาะ Alternative Art ของ Galaxy Eye Tachyon Dragon อ่ะ ให้ Galaxy Eye อืม Cipher Blade มาด้วยใบหนึ่ง แล้วก็มี Hope นะ Number สามสิบแปด Hope แล้วก็ Number หกสิบสอง อ่ะ แล้วก็ Divide Go อ่ะ มี Chaos Number หกสิบสอง ด้วย อ่ะ อันนี้ก็ Galaxy Eye Full Armor Dragon อ่ะ อันนี้ Number เก้าสิบเจ็ด Number หนึ่งร้อย อ่ะ อันนี้ Galaxy Satellite Cannon มีไอตัว Afterglow นะ ของ Galaxy Eye แล้วก็ Galaxy Eye Photon อ่ะ ให้ Branded มาด้วย ไอ้ Lubellion ตัวหนึ่ง แล้วก็มี Galaxy Eye Tachyon Primal เนาะ อันนี้ Galactic Spiral อืม Swatch Shield Infinity Nebula Dragon ก็ของเสริมที่เป็นดาวแปดดาวหมดเลยนะ แล้วก็ตระกูล Bystial ให้ Lubellion มาก็จะให้พวกนี้ Bystial Druiswurm Bystial Bahamut อ่ะ มี โฟตอน Jumper Tachyon Dragon ตัวนี้ แล้วก็ให้ของเสริมอย่างตระกูล Light and Darkness มาด้วยนะ ก็คือมี Dark End ตัวหนึ่ง มี Light End ตัวหนึ่ง แล้วก็จะเป็น Hand Trap ละก็คือ Maxi มีใบเดียว แล้วก็ของเสริมที่เป็นเวทก็มี Branded Regain เนาะใบหนึ่ง มี Galaxy Explosion อีกใบนะฮะ แล้วก็มี Tachyon Spiral Destruction Dark and Light ก็คือการ์ดเสริมที่บอกไปเมื่อกี้ แล้วก็การ์ดเสริมมังกร มี Swiss Tachyon แล้วก็มี Galaxy หนึ่งร้อย อ่ะ มี Tachyon Transmission มี Tachyon Galaxy Spiral แล้วก็ Lord of the Tachyon Galaxy ก็ ก็จริงๆก็ไม่ได้เล่นสาย deck Tachyon ด้วยก็เลยไม่ค่อยรู้ว่ามัน <laughs> การ์ดมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ แต่ก็มีประมาณนี้เลยกับ หนึ่งห้าเก้าเก้า